สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่จับประเด็นมาเป็นข่าวนะคะทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกาญจนบุรีค่ะ
ครับผมก็ต้อนรับเข้าสู่วันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2553 แล้วนะครับเดือนแห่งความรักเดือนแห่งวันเด่นสนทนาจันทร์เว้นจันทร์นะครับเราจะสนทนากับพระคุณเจ้ากันนะครับเราพูดถึงเรื่องของโครงการอุปสมบทหมู่
ค่ะ
100,000 รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยกันไปพอสมควรทีเดียวตอนนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่างการจัดกิจกรรมนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นข้อธรรมะที่ท่านผู้ชมถามมาก็คือว่าการเป็นผู้สนับสนุนในการอุปสมบทนั้นจะได้อานิสงส์มากน้อยเพียงใดวันนี้เราจะมาสนทนากันนะครับ
ค่ะและแขกรับเชิญนะคะที่ให้เกียรติร่วมในรายการค่ะเช่นเคยนะคะพระครูวิสุทธิ์กาญจนกิจเจ้าอาวาสวัดถ้ำเนรมิตค่ะเจ้าคณะตำบลแม่กระบุงจังหวัดกาญจนบุรีกราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
เจริญพรคุณอรรถพรคุณมัทนียาผู้ดำเนินรายการ และท่านผู้ชมรายการผู้มีบุญทุกท่าน
ครับผมก็เลยอยากให้หลวงพ่อพูดถึงเรื่องของโครงการอุปสมบทหมู่สักนิดหนึ่งครับว่าในช่วงนี้อยู่ในระหว่างการทำกิจกรรมอะไรบ้างขอรับ
เจริญพรนะฮะ เมื่อวันที่6นะฮะที่ผ่านมาคือวันเสาร์เราก็ได้ทำพิธีบรรพชาทั้งหมดก็ 34,850 รูปนะฮะทั่วประเทศ
ครับผม
ก็วัน เมื่อวานก็เดินทางกลับวันนี้เมื่อวานนี้ก็มีพิธีอุปสมบทที่วัดชัยชุมพลชนะสงครามนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเหลืออีก6ศูนย์นะฮะก็คือศูนย์ที่วัดพระแท่นดงรังวรวิหารศูนย์ที่วัดวังขนายทายิการามนะฮะวัดถ้ำเขาปูน
อืม
แล้วก็วัดท่าน้ำตื้นนะฮะ แล้วก็วัดทุ่งมะสังนะฮะก็จะทำพิธีอุปสมบทกันในวันนี้
ครับ
เจ้าค่ะ
ครับ
วันนี้ในส่วนของ คณะทางที่อุปสมบทนี้นะคะผู้ที่ไปเข้าร่วมกิจกรรมนี้ค่ะจะต้อง จำพรรษาแล้วก็จะปฏิบัติธรรมอยู่ที่ศูนย์ต่างๆเหล่านั้นมากน้อยแค่ไหนคะ
เจริญพรก็ตลอดเวลาระยะเวลาของการอบรมนะฮะก็จะ ถึงวันที่8 มีนานะฮะแต่ว่าช่วงของ
อืม
งานวันมาฆบูชาก็คงจะไปร่วมกันประกอบพิธีที่มหาธรรมกายเจดีย์
อืม
แล้วก็ระยะเวลาก็อีกประมาณ8วันนะฮะวันที่8ก็จะเป็นรับประกาศนียบัตร ก็พูดง่ายๆว่าตลอดระยะเวลาของการอบรมเนี่ยเราจะอยู่ในพื้นที่ 90% นะฮะแล้วก็จะเดินทางไปร่วมกันทำพิธีกรรมกับคณะสงฆ์เพราะว่าการบวชคราวนี้เนี่ยเป็นการ ทำโครงการร่วมกันกับคณะสงฆ์ทั้งแผ่นดินเลยนะฮะ
อืมครับ
เป็นงานของคณะสงฆ์
เจ้าค่ะ
ครับผม
เจริญพร
ทีนี้บรรดาญาติโยมที่ติดตามรายการบ้างนะครับหรือว่าได้มีส่วนร่วมในการบรรพชาครั้งนี้ก็เลยมีข้อสอบถามนิดนึงว่าอานิสงส์ของผู้ที่เข้าไปสนับสนุนถึงแม้ไม่ได้บรรพชาเองไม่ได้บวชเองเนี่ยเขาจะมีอานิสงส์มากน้อยแค่ไหนขอรับหลวงพ่อครับ
โอ้ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากเลยนะฮะ
ครับผม
ถ้าเราสมัยก่อนๆนี้ถ้าแบบอาตมาเป็นเด็กนี่ก็บอกว่าพ่อแม่ทุกคนเลยก็ปรารถนาที่อยากจะให้ลูกได้บวช หรือว่าคนที่ไม่มีบุตรได้บวชเนี่ยได้ถ้าไปร่วมอนุโมทนาหรือไปร่วมบุญนี้เนี่ยก็ถือว่า จะได้เหมือนกับเกาะจีวรไปสวรรค์อย่างนี้นะฮะหรือว่าปิดอบายนะฮะเราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าเป้าหมายของการบวชนะฮะ อย่างคำขอบวชเนี่ยเขาบอกว่า สัพพะทุกขนิสรณะ นิพพานัส สัจฉิกรณัตถายะสัพพะทุกขนิสรณะ หมายถึงว่าบวชเพื่อสลัดตนให้พ้นจากทุกข์ เวลาบวชจะต้องกล่าวคำนี้นะฮะ แล้วก็นิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ ก็หมายถึงว่าจะทำพระนิพพานให้แจ้ง อันนี้ก็จึงเป็นมหานิสงส์อันยิ่งใหญ่เป็นเป้าหมายนะฮะที่จะทำตนให้บริสุทธิ์แล้วก็ปราศจากทุกข์นั่นเองนะฮะ ทั้งการประกอบพิธีบวชเนี่ย ก็จะมีการบวชเป็นพระก็จะมีด้วยกัน3วิธีด้วยกัน อันแรกเลยเรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบวชให้นะฮะ ตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะพระเจ้าปรินิพพานไปแล้วนะฮะท่านจะบอกว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดทำอันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ให้สิ้นเถิด
ไม่มีแล้ว ครับ
อันนี้ก็จะเป็นพระนะฮะต่อมาเมื่อ มีบริษัทบริวารมากขึ้นเนี่ยก็ไม่สะดวกนะฮะเพราะว่ามีอุปัชฌาย์องค์เดียวคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาก็เรียกว่าติสรณคมนูอุปสัมปทา นะฮะก็คือขอสรณาคม3ครั้งอันนี้พระเจ้าก็จะตั้งเช่นตั้งพระสารีบุตรตั้งพระโมคคัลลาเป็นอุปัชฌาย์ ขอสรณาคม3ครั้งก็คือพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ3รอบอันนี้ก็เป็นพระ พอต่อไปก็เริ่มเยอะขึ้น การดูแล ก็ ต่างๆเนี่ยความที่จะมีพระอรหันต์เรื่องต่างๆที่จะดูแลตรงนี้ก็จะ ความละเอียดละออก็ พุทธเจ้าจึงได้มอบให้กับสงฆ์นะฮะต่อไป ก็เรียกว่ายติจตุตกรรมวาจาก็คือสวดยติ3รอบถ้าสงฆ์ทั้งหมดอนุโมทนานะฮะ ตอนนั้นก็เป็นพระตอนนั้นเอง เห็นดังจะเห็นว่าพิธีนี้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สำคัญนะฮะการบวชเป็นพระเนี่ยเวลาเป็นพระเนี่ยเป็น คล้ายกับโอปปาติกะนะฮะเพราะการเกิดเนี่ยมีอยู่4อย่างนะฮะ
ครับ
แบบที่1ก็คือเกิดในครรภ์เช่นมนุษย์แล้วก็สัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะอันที่2เกิดในไข่เช่นนกไก่ อันที่3เกิดในเถ้าไข่ก็คือเกิดในน้ำเน่า อันที่4เกิดในโอปปาติกะคือเกิดปุ๊บโตปั๊บเช่นเทวดาสัตว์นรกอะไรต่างๆนะฮะเปรตอสุรกายพวกนี้ ของพระเราเนี่ยเวลาสวดยติจตุกรรมวาจา3รอบปั้งก็เป็นพระตอนนั้นนะฮะเป็นเรื่องอัศจรรย์เหมือนกันไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเราจะมากล่าวกันตรงไหนก็ได้กล่าวเองมาขอมามีศรัทธาเองกล่าวเองเราไม่ได้อยู่ในสงฆ์ท่ามกลางสงฆ์ไม่ได้อยู่ในอุโบสถในสีมา แล้วก็ไม่ได้สำเร็จด้วยการสวดยติ จตุตกรรมวาจา3รอบอันนี้ก็ไม่ได้เป็นพระนะฮะ เวลาสวดจบ3รอบข้างในมันเป็นเลยก็คือเป็นพระตอนนั้นนะ
อืม
แต่ว่าถ้าไม่ได้ทำอย่างนี้แม้เอาจีวรไปคลุมแม้ว่าเราจะไปท่องคำขอบวชอะไรต่างมันก็ไม่ได้เป็นพระเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าความศักดิ์สิทธิ์หรือความอัศจรรย์มันเกิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะฮะ
อ๋อ
ทีนี้ในสิ่งที่ทำเนี่ย ก็คือเป้าหมายของการบวชอย่างที่บอกไปแล้วคือสลัด ทุกข์แล้วก็ทำพระนิพพานให้แจ้ง
ครับ
อันนี้ก็จะมีหน้าที่ที่ต้องทำก็คือละชั่วนะฮะประพฤติชอบแล้วก็ทำใจให้ใส
ครับ
ซึ่งต้องปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8นะฮะก็คือต้องมีสัมมาทิฏฐิก็คือมีความเห็นชอบ อันนี้นะฮะ มีสัมมาสังกัปปะก็คือมีความดำริชอบคือคิดชอบนั่นเองนะฮะ แล้วก็สัมมาวาจาก็คือมีวาจาชอบ
ครับ
นะฮะสัมมากัมมันตะ ก็คือมีการงานชอบ สัมมาอาชีวะนะฮะก็คือเลี้ยงชีพชอบไม่หลอกลวงเขาไม่คดโกงต่างๆสัมมาวายามะคือมีความเพียรชอบ สัมมาสติตั้งใจมั่นชอบสัมมาสมาธินะฮะ อันนี้ ทั้ง8ข้อนี้ก็จะเป็นอานิสงส์ที่จะทำให้เราเนี่ยปราบกิเลสแล้วก็ทำใจให้ใสแล้วก็สามารถจะทำที่สุดแห่งทุกข์ให้สิ้นไปได้ เพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจึงเป็นความยากแล้วก็เป็นความอัศจรรย์ที่ จะบังเกิดขึ้นเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ รวมทั้งกิจวัตรกิจกรรมที่ต้องทำเพราะว่าเมื่อบวชแล้วเนี่ยเราได้ชื่อว่าเป็น บรรพชิตหรือว่าเป็น ผู้ที่เป็นนักพรต เราก็จะต้องมีศีลนะฮะพระนี่มีศีล227ข้อมีวัดปฏิบัติ เราจะดูว่าได้อานิสงส์มากน้อยเพียงไรเราต้องดูว่าสิ่งที่ท่าน ตั้งใจหรืออุดมการณ์นะฮะอันที่2คือกิจวัตรกิจกรรมที่ท่านทำ ว่าท่านทำไปเพื่อการฝึกตัว เพื่อการที่จะปราบกิเลสให้หมดไปเพื่อจะทำตนนี้ให้ถึงพร้อมซึ่งคุณธรรมความดีต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อบวชเป็นพระแล้วเนี่ยมันก็จะมีกิจวัตร10ประการก็คือ ลงอุโบสถลงอุโบสถนี่ก็คือสวดพระปาติโมกข์ก็คือสำรวมศีลทุก15วันเนี่ยจะต้องมาทบทวนศีลกันว่าสิ่งที่เราประพฤติปฏิบัติอยู่เนี่ยคลาดเคลื่อนไหมเป็นไปตามพุทธบัญญัติไหมเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงสอนหรือเปล่านะฮะ อันที่2คือการเลี้ยงชีพ คนเราจะบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์นี่การเลี้ยงชีพนี่ก็สำคัญถ้าเราเลี้ยงชีพไม่บริสุทธิ์อันนี้ก็แน่นอนนะฮะก็เป็นโทษเป็นภัยการเลี้ยงชีพก็ต้องบริสุทธิ์ก็คือนักบวชก็ต้องมีศีลนะฮะ ศีลเนี่ยเป็นเครื่องเลี้ยงชีพของนักบวชนะฮะ อันที่3คือสวดมนต์ไหว้พระก็คือการสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย เป็นเป้าหมายนะฮะว่าเราจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยมันต้องมีลายแทงหรือมีแผนที่ก็ต้องดูว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านทรงปฏิบัติอย่างไร พระธรรมคำสอนของท่านมีเท่าไหร่และพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระองค์เนี่ยเขาปฏิบัติอย่างไร อันนี้ก็คือเป็นการทบทวนเป็นการสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยนะฮะ อันที่4คือกวาดอาวาสวิหารลานเจดีย์นะฮะดูแลเสนาสนะ อันนี้ก็คือการรักษาสมบัติพระศาสนาก็คือสิ่งของที่ใกล้ตัวเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ ต่อ สิ่งที่ได้ใช้หรือว่าเป็นการกตัญญูต่ออาวาสนะฮะ อันที่5ก็คือการรักษาผ้าครอง ภิกษุจะมีผ้าครองอยู่3ผืนนะฮะ ที่เขาบอกว่าชุดกินชุดเที่ยวชุดเดียวกันชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกันก็คือมีอยู่3ผืนเท่านั้น
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ว่าเราจะ ฝึกนิสัยของการ รับผิดชอบต่อตนเองแล้วก็สังคมนะฮะ เราจะดูว่าองค์กรใหญ่ๆหรืออะไรที่ยิ่งใหญ่เนี่ยอยู่ได้ระยะหนึ่งแล้วก็จะอยู่ไม่ได้เพราะว่า มันบริโภคฟุ่มเฟือยหรือว่าใช้จ่ายมาก ถ้าเราดูต้นไม้ในทะเลทรายนะฮะ ที่อยู่ได้เนี่ยเพราะน้ำมันน้อยใช้จ่ายน้อยของพระภิกษุนี่พระเจ้าบัญญัติให้ใช้ผ้าแค่3ผืนนะฮะ คือทำงานใหญ่แต่ใช้น้อย ขบฉันก็อาหารก็แค่2มื้อนะฮะ วัดปฏิบัตินี่ก็อยู่โคนไม้เป็นวัดนะฮะปฏิบัติแต่ว่าทำงานอันยิ่งใหญ่เพราะนั้นก็แบบเดียวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะใช้น้อยแต่ว่าทำสิ่งที่มีคุณค่ามากนะฮะ อันที่6ก็คืออยู่ปริวาสกรรมก็หมายถึงว่าต้อง อยู่การทบทวนศีลปฏิบัติภาวนานะฮะเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างอุกฤษนะฮะอันนี้ปริวาสก็จะมีอยู่13ข้อด้วยกัน อันที่4โกนผมปลงหนวดตัดเล็บก็คือเป็นการรักษา ร่างกายหรือว่าดูแลความเรียบร้อยไม่ให้ ความไม่สวยไม่งามเนี่ยออกไปเพราะว่าอยู่ในฐานะของนักบวชหรือผู้ทรงศีลนะฮะ อันที่8ก็คือศึกษาสิกขาบท และปฏิบัติพระอาจารย์ สิกขาบทก็คือธรรมะต่างๆหลักธรรมคำสอนรวมทั้งพระวินัยต่างๆเนี่ยต้องทบทวนบ่อยๆศึกษาบ่อยๆเพื่อที่จะ ให้เข้าใจเมื่อเข้าใจแล้วก็ให้เข้าใจลึกซึ้งเมื่อเข้าใจแล้วหรือยังไม่เข้าใจก็ไปทบทวนไปสอบถามกับครูบาอาจารย์ ด้วยการเข้าไปปฏิบัติครูบาอาจารย์นะอันที่9คือเทศนาบัตร เทศนาบัตรคือหลักธรรมคำสอนที่เราเข้าใจแล้วเอานำมาแนะนำเผยแผ่ต่อญาติโยมนะฮะ อันนี้ก็ลึกซึ้งนะฮะเมื่อศึกษาแล้วต้องถามครูอาจารย์ก่อนแล้วจึงจะนำมาเทศสอนนะฮะ อันที่10ก็คือพิจารณาปัจเจเวกขณะก็คือสิ่งที่ของรอบตัวที่ใช้ ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาว่าเราใช้จีวรก็เพื่อป้องกันลิ้นยุงป้องกันแดดป้องกันหนาว ไม่ได้บริโภคเพื่อความสวยงามอาหารก็เช่นกันนะฮะแล้วก็ปัจจัยสี่อื่นๆ อันนี้เนี่ยเมื่อกิจวัตรกิจกรรมเป็นอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นกรอบของการที่จะสนับสนุน ให้พระภิกษุผู้บวชเนี่ยได้ศึกษาธรรมะได้เลิกละในสิ่งที่ไม่ดีงามต่างๆนะฮะแล้วก็กระทำตนเป็นบุคคลที่เป็นประโยชน์ต่อ ตนเองครอบครัวและสังคมส่วนรวมอันนี้ก็จะเป็นคุณเป็นประโยชน์มีอานิสงส์ทั้ง ในรายละเอียดและก็ทั้งในเรื่องของ ทางสังคมโดยทั่วๆไปคือทางกายภาพและเรื่องของบุญกุศลอันนี้ก็มหาศาลนะฮะ
ครับผม
เจ้าค่ะหลวงพ่อเจ้าคะในส่วนของญาติโยมหรือว่าผู้ที่จะไปร่วมงานบวชนะคะมีคำกล่าวบอกว่าถ้าอยากได้บุญให้ไปทำบุญในงานบวชซึ่งในงานบวชนั้นก็มีหลายงานเลยนะคะทั้งเช้าทั้งค่ำแล้วก็ทั้งเวลาที่จะทำพิธีอุปัชฌาย์ที่อุปัชฌาย์จะทำพิธีอุปสมบทในโบสถ์ ตรงไหนที่จะได้อานิสงส์มากที่สุดคะแล้วก็คำกล่าวที่บอกว่าไปทำบุญในงานบวชนี่จริงหรือไม่คะที่ว่าจะได้บุญมากๆเจ้าค่ะ
อ๋อเจริญพรอันนี้ก็ได้บุญมากจริงๆนะฮะตั้งแต่เป็นผู้เชิญชวน อันนี้ก็ได้บุญมากเพราะว่าการบวชก็คือการเกิดขึ้นของพระรัตนตรัยนะฮะมีผู้บวชขึ้นก็มีผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาฉะนั้นการบวชเนี่ยการที่เราได้สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการเชิญชวนก็ตามเป็นการถวายข้าวของก็ตามเป็นการอำนวยความสะดวกก็ตามหรือเป็นการที่ร่วมพิธีก็ตามล้วนแต่ได้บุญใหญ่นะฮะหลายๆท่านก็จะร่วมถวายผ้าไตรร่วมสนับสนุนงานบวชอันนี้ก็จะได้มหานิสงส์อันยิ่งใหญ่นะฮะเพราะว่าเป็นผู้ที่ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการอุปสมบทเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่า พร้อมๆกันเนี่ยการส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยก็จะเป็นกรอบที่ว่าเราก็จะต้องช่วยกัน เมื่อท่านบวชแล้วเนี่ยได้อานิสงส์ใหญ่แล้วก็ต้องสนับสนุนให้ท่านมีเวลานะฮะมีความสงบโดยที่ไม่เอาเรื่องส่วนตัวไปคุยเรื่องทางบ้านเราไม่เอาไปปรึกษาเพราะจะทำให้จิตฟุ้งซ่านหรือว่าเป็นกังวล
ครับ
จิตใจไม่แน่วแน่
อืม
เพราะว่าพระบวชใหม่ก็เป็นเหมือนทหารของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องมีวินัยในการที่จะปราบกิเลสนะฮะที่จะฝึกฝนอบรม
ครับ
สั่งสมคุณธรรมความดีต่างๆซึ่งอันนี้แหละจะเป็นเหตุที่มาแห่งบุญกุศลนะฮะ
ครับ
เมื่อท่านได้กระทำตนสมกับการเป็นพุทธบุตรแล้วเนี่ยอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ก็จะเกิดแก่ผู้สนับสนุนนะฮะ
อืมครับ
ส่วนใหญ่ของผู้ที่สนับสนุนก็ตั้งใจที่จะถวายผ้าไตรเพราะว่าเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์นะฮะ
ครับ
ก็จะมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่แล้วก็โดยรวมแล้วเนี่ย แม้ว่าร่วมอนุโมทนาหรือสนับสนุนด้านอื่นๆก็ได้อานิสงส์ใหญ่เช่นกันนะฮะ
ครับทีนี้มีคำถามที่ว่าการบวช5วัน9วัน1พรรษาอานิสงส์ต่างกันยังไงครับหลวงพ่อครับ
ก็ขึ้นอยู่ที่ความตั้งใจนะฮะว่า ถ้าตั้งใจเนี่ยมี ความตั้งใจเป็นคนจริงนะฮะแล้วปฏิบัติจริงเนี่ยอุกฤษเลยไม่ถอนถอยนะฮะทำสมาธิแล้วก็ ตั้งใจศึกษาปฏิบัติอันนี้ก็จะได้อานิสงส์มาก
ครับ
แต่ถ้าบวชแล้วย่อหย่อนนะฮะไม่ได้ตั้งใจเป็นคนโลเลอย่างเงี้ย แม้จะบวชนานอันนี้ก็ไม่ได้ประโยชน์แต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ย ในพุทธศาสนาก็จะมีกำหนดไว้ก็คือ3เดือนหรือว่าในพรรษานะฮะ3เดือนอันนี้ถือว่าเป็นหลักส่วนการบวช7วัน15วันอันนี้ดูแล้วเนี่ย
ครับ
ความเหมาะความควรหรือความพร้อมที่จะมีสมาธิแล้วก็ได้รับโอวาทสั่งสอนจากอุปัชฌาย์อาจารย์อันนี้ดูว่าจะขาดไป
ครับ
เพราะฉะนั้นที่เหมาะก็คือน่าจะบวชตั้งแต่1เดือนขึ้นไปถึง3เดือน
อืม
อืมเจ้าค่ะ
ครับผมเอาละครับก่อนที่เราจะปิดท้ายรายการกันนะครับก็มีสิ่งดีๆที่จะมอบให้เช่นเคยนะครับก็เป็นหนังสือธรรมะดีๆนะครับเขาบอกว่าครอบครัวเป็นสุขหยุดภัยสังคมสร้างโลกให้สว่างไสวด้วยสายใยแห่งธรรมนะครับ
ค่ะแล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะจะเป็นหนังสือธรรมะแล้วก็เป็นสิ่งที่สอนบุตรหลานในปัจจุบันนะคะทำอย่างไรลูกจะไม่เสียคนค่ะ
อันนี้สำคัญมากๆนะครับเพียงท่านผู้ชมโทรเข้ามาในรายการนะครับและ
ค่ะ
สนใจในธรรมะข้อไหนนะครับโทรศัพท์เข้ามาเพื่อที่จะนำหัวข้อดังกล่าวนะครับให้หลวงพ่อได้ช่วยชี้ทางสว่างให้กับทุกๆท่านที่กำลังมีทุกข์อยู่ในใจด้วยนะครับ
ค่ะโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอแล้วนะคะ 0818564654 53 081 856 4653 ค่ะ
ครับผมเอาละครับมาถึงช่วงท้ายเช่นเคยนะครับก็อยากจะขอพรดีๆจากหลวงพ่อนะครับที่มอบไปให้ผู้ที่มีศรัทธาผู้ที่มีจิตใจตั้งมั่นและผู้ที่มีจิตใจที่จะส่งเสริมและสนับสนุนให้การบรรพชานั้นเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้คนดีๆเกิดขึ้นในสังคมไทยขอรับหลวงพ่อครับ
เจริญพรนะวันนี้ก็จะเป็นวันที่สำคัญก็คือจะมีอีกหลาย ๆ ที่ที่ได้บวชการบวชเนี่ยก็คือจะต้องศึกษานะฮะทั้งศีลสมาธิแล้วก็ปัญญารวมทั้งเรื่องของพระวินัยแล้วก็ความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาจึงมามีมหาอานิสงส์ใหญ่ก็ขอให้ทุกท่านได้ไปร่วมกันสนับสนุนบวชตามวัดต่าง ๆ นะฮะก็ขอให้ท่านได้อานิสงส์ในการบวชกับนาคธรรมทายาททุกท่านให้เป็นผู้ที่สมบูรณ์พร้อมไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติและนิพพานสมบัติ จงทุกคนทุกท่านจงทุกประการเทอญ
สาธุ วันนี้ต้องกราบนมัสการขอบพระคุณค่ะ พระครูวิสุทธิ์กาญจนกิจเจ้าอาวาสวัดถ้ำเนรมิตเจ้าคณะตำบลแม่กระบุงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เจริญพร
นะครับแล้วก็สัปดาห์เว้นสัปดาห์นะครับมาได้รับฟังความสุขนะครับเป็นความสุขในใจทำให้มีกำลังใจในการก้าวเดินต่อไปในชีวิตของเราด้วยนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะพรุ่งนี้จับประเด็นมาเป็นข่าวนะคะ จะนำท่านผู้ชมไปนอกสถานที่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ครับ
ซึ่งเราจะพบกันนอกห้องส่งค่ะ และวันนี้อย่าลืมนะคะ วันสุดท้ายแล้ว 8 กุมภาพันธ์ค่ะ ใครที่มีสค1อย่าลืมนำไปที่ที่ดินนะคะ วันสุดท้ายแล้วอย่าลืมค่ะ ไปออกหลักฐานโฉนดกัน
ครับ
วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ